สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับกับโลกอันสมบูรณ์นะจ๊ะนะไปเริ่มกันเลย ยา เศษถ้วยเนี่ยเรียรายนะเต็มพื้น ใบหน้าฉินยี่หนิงเนี่ยไร้สีเลือดวิธีรักษาแถบนี้เนี่ย ทำให้ใจของนางสั่นระริกต้องใช้กระดูกของลูกคนรองช่วยลูกคนโตทำไมเป็นเช่นนี้สื่อเจอหลิงตะลึงงันค่อยๆสงบสติอารมณ์แล้วถามว่าท่านหมอเทวดานอกเหนือจากนี้ยังมีวิธีอื่นอีกไหม จางนะครับนะแบบจางก้าเนี่ยแบบสายหน้าเลยจางจงนะครับนะสายหน้าแม้ฝีมือการรักษาเขาจะล้ำเลิศและรู้วิชารับเนี่ยอักขระอย่างลึกลับ แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้สามารถนะครับนะรักษาสื่อหาวให้หายได้ ทำเช่นนั้นจะทำร้ายลูกอีกคนอย่างแสนสาหัสใช่ไหมฉินยี่หนิงถามเสียงสั่น จางจงนะครับนะ เงียบงานเนี่ยอย่างอย่ารักษาสื่อหาวบางทีอาจจะมีวิธีเนี่ย นี้วิธีเดียวเท่านั้นนั่นก็คือปลูกถ่ายกระดูกเซียนเข้าไปในกาย ท่านหมอไม่มีวิธีอื่นแล้วจริงๆเลยสื่อเจอหลิงเนี่ยหน้านิ้วคิ้วขมวดเขาเนี่ยยอมเข้าใจความหมายของอีกฝ่ายการพึ่งพากระดูกเซียนที่ว่านี้แน่นอนว่าจะต้องย้ายไปปลูกถ่ายใหม่ทำเช่นนี้มีความเสี่ยงสูงเกินไปสำหรับลูกคนรองแล้วมันอันตรายยิ่งนักหากเกิดอุบัติเหตุจะเสียชีวิตชั่ว จะเสียใจชั่วชีวิตข้าเองก็ทำทุกวิถีทางแล้วเพียงแค่พูดไม่ทันคิดเท่านั้น นะจางจงเนี่ยพูดเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดมากนะเพราะผลกระทบน่ากลัวมากเกี่ยวข้องกับอนาคตของเด็กหนุ่มทั้งสองใหญ่จึงเป็นเช่นนี้ทำไมโหดร้ายป่านนี้ฮาวเออชินยี่หนิงร้องไห้กอดลูกชายเนี่ยบนเตียงด้วยความเจ็บปวดอย่างยิ่งยวด สภาพของซือหาวย่ำแย่นักประเดี๋ยวมีสติประเดี๋ยวสลบสลายมีอัคระดุจ สนิมสำริดเนี่ยมากมายในร่างกายทำให้เขาปวดรวดร้าวกลืนกินชีวิตของเขาตอนนี้จิตของเขาตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วดำดิ่งอยู่ในสภาวะไร้สติ หากกระดูกดั้งเดิมในกายจักรพรรดิหินผาไม่เสียหายอาจจะรักษาตนเองได้น่าเสียดายที่มันเกิดปัญหาใหญ่จางจงเนี่ยกล่าวปัญหาใหญ่ที่สุดคือมีอัคระอีกชนิดเพิ่มมาในร่างกายสื่อหาวยิ่งใหญ่จนน่าสะพรึงกลัวร้อมเป็นหนึ่งกับเลือดเนื้อเนี่ยและกระดูกของเขาไม่สามารถขจัดได้เลยไม่ใช่แค่จางจงหรือหมอเรื่องชื่อที่ทราบเรื่องสองสามีภรรยาเองก็เข้าใจดี ไม่มีมนุษย์คนใดบนโลกสามารถขจัดคำสาปอักขระกฎเกณฑ์เหล่านี้ได้มันเป็นอักขระกระดูกต้องห้าม กระดูกชิ้นนั้นในกายสื่อหาวเนี่ยเสียหายรุนแรงแม้แต่เชื่อมต่อกันแต่ชำรุดผุพังแล้วมีไม่ถึงสองในสามส่วนพานุภาพถดถอยไม่เพียงพอแล้วจางจงเนี่ยสายหน้า มันเป็นความจริงกระดูกในกายสื่อหาวแหลกละเอียดสลายแล้วปล่อยคำสาปที่อักขระรบร้างไม่ได้บนโลกใบนี้ไม่มีแม้แต่เทพเจ้าจะมีพลังอำนาจใดต่อต้านคำสาปของใต้ เท้าเนี่ยแห่งตำหนักเซียนได้เรา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเมื่ออักขระเหล่านั้นเนี่ยกระจายอยู่ในทุกอนูเลือดเนื้อและกระดูกของซือหาวนอกเหนือเนี่ยนะคนนอกไหนเราจะกล้าบูมบามหากระเบิด อาจทำให้เขาเนี่ยพินาศไปพร้อมกันบางทีอาจจะมีกระดูกเซียนชิ้นนั้นปลูกถ่ายมาในการซือหาวล้อมรวมเป็นหนึ่งให้สำแดงเดชก็จะไม่ถึงอันตรายต่อเขาโหดร้ายเหลือเกินฉินยี่หนิงใจสั่นรารัวคว้ากระดูกของลูกคนรองไปช่วยซือหาวทำแบบนี้ มีความเสี่ยงทั้งสองอย่างใหญ่หลวงนางรู้สึกทนทุกข์ระทมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ขึ้นมาทันใดทำไมจึงมีเหตุร้ายเนี่ยเช่นนี้เกิดขึ้น สื่อเจอหลิงเนี่ยสูดหายใจลึกพยายามสงบสติอารมณ์แล้วพูดว่าท่านหมอได้โปรดบอกข้าความเป็นไปได้สูงเท่าไหร่มีความเสี่ยงมากเพียงใด หากปลูกถ่ายเนี่ยกระดูกเซียนในร่างซือหาวมีความเป็นไปได้หกเจ็ดส่วนในสิบอาจจะทำให้เขาฟื้นฟูสู่สภาพเดิมและวันหน้าเขาจะเย้ยโรกามีตบะแก่งกล้าจางจงพูดได้ ใจจริงเพียงหกเจ็ดส่วนในสิบหรือสื่อเจอหลิงเนี่ยเข่งขรึมจิตใจระสับระส่ายยากจะสงบลงได้ หกเจ็ดส่วนนั้นถือว่าสูงมากแล้วจางจงเนี่ยกล่าวเขาให้คำแนะนำพิเศษไม่ได้ทำได้เพียงพูดตามความจริงเท่านั้นชินยี่หนิงเนี่ยหลับตาเพื่อให้ตนเนี่ยสงบใจจากนั้นก็ ใคร่ครวญเนี่ยแล้วพูดว่าท่านหมอข้าอยากรู้ว่าสำหรับลูกคนที่สองนั้นความเสี่ยงสูงไหม เมื่อได้ยินปัญหานี้จางจงก็ถอนหายใจและพูดว่าหากกระดูกชิ้นนี้เป็นของคุณชายสองเองข้ามั่นใจว่าควักออกมาใช้ได้โดยไม่เป็นอันตราย ศิษย์พี่เนี่ยของเขามี สัมพันธ์กับเขามาตายอยู่บ้างเคยถูกเชิญมาคุ้มกันในยามชินหาวไป นะนะเขาได้ทำชินหาวเนี่ย ปลูกถ่ายกระดูกเขาทราบเรื่องจากศิษย์พี่ว่ากระดูกชิ้นนี้มาจากเบื้องบนเพิ่งถูกถ่ายทอดในกายชินหาวไม่นานทำเช่นนี้มีอันตรายอยู่บ้างจางจงคุ้นคิดสุดท้ายก็เงยหน้าบอกกล่าวชี้แนะหากช่วยซือหาวเนี่ยภายใต้สถานการณ์แบบนี้เช่นนั้นชินหาวอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตตายสามส่วนในสิบ อีกเจ็ดส่วนไม่เป็นไรนี่เป็นข้อสรุปที่เขาได้หลังจากพินิจวิเคราะห์แล้ว อัตราความสำเร็จถือว่าสูงมากเป็นเพราะชินหาวเติบโตแล้วพลังกายเต็มเปี่ยมบวกกับพรสวรรค์เหนือธรรมดาของเขาจะต้องควบคุมได้เป็นแน่แต่ยังมีความเสี่ยงทำให้ทั้งสองสามีภรรยาขมวดคิ้วจิตใจว้าวุ่น ท่านพ่อท่านแม่ข้าไม่ต้องการ ช่วยนะไม่ต้องการเนี่ยการช่วยเหลือแบบนี้ซือหาวได้สติอีกครั้งเมื่อได้ยินพวกเขาเนี่ยพูดคุยกันในใจเนี่ยเต้นระสับตามนิสัยของเขาแล้วจะให้คนอื่นช่วยเหลือเขาเช่นนี้ได้อย่างไร มันไม่ยุติธรรมกับชินหาวเขาไม่อยากทำแบบนี้ จะไม่รับปากเด็ดขาดยอมตายดีกว่าชินยี่หนิงร้องไห้กอดแขนข้างหนึ่งของเขาแล้วหลั่งน้ำตาเงียบๆลูกคนโตที่หายไปหลายปีกลับมาแล้วแต่อยู่กันเพียงเนี่ยพร้อมหน้าพร้อมตาไม่นานก็เกิดเพศภัยเช่นนี้ต้องทำอย่างไรกันแน่ทำอย่างไรจึงจะช่วยลูกคนโตได้นางตัดสินใจไม่ได้ในบันดลเพราะเนี่ยจะตัดเนื้อก้อนไหนออกไปมันก็เจ็บปวดหัวใจด้วยกันทั้งนั้น ไม่นานซือหาวก็หมดสติครั้งเขาในอ่อนแรงเหลือเกินหลังกินยาล้ำค่านานาชนิดลงไปทั้งยังแช่ในของเหลววิเศษมัน มากมายแต่ก็ทำได้เพียงยื้อชีวิตได้ชั่วคราวเท่านั้น ซือเจ๋อหลิงกับฉินยี่หนิงมองหน้ากันหาข้อสรุปสุดท้ายไม่ได้จึงเชิญหมอคนอื่นมาพิจารณาและหารือร่วมกัน ใจของทั้งสองในกระวนกระวายอยากแน่ใจว่ามีความมั่นใจเท่าไหร่สามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จได้หรือไม่ปรากฏว่าข้อสรุปของหมอเทวดาคนอื่น ไม่ต่างกันมากนักทำอย่างไรดีพวกเขาไม่อยากเห็นซือหาวเนี่ยตายเคยเสียไปหนหนึ่งแล้วยิ่งอยากคว้าเนี่ย นะไว้ให้แน่นไม่ปล่อยชีวิตของเขาไปเป็นอันขาด แต่ทำเช่นนี้เท่ากับเดิมพันชีวิตของลูกคนรองไม่ยุติธรรมกับชินหาวเขาไม่ได้สูญเสียเพียงพลังของกระดูกเซียน ตนเองก็อาจตายได้เช่นกันเราหมอเนี่ย ยานะรากับพวกเขาให้ข้อแนะนำที่มีแนวโน้มไม่ ได้ มิเช่นนั้นจะรับผิดชอบไม่ไหวจะจัดการอย่างไรล้วนมีพวกล้วนมีพวกเขาเป็นผู้ตัดสินใจ ชินหาวเนี่ยปรากฏกายเงียบๆผลักประตูแล้วเดินเข้ามาพูดท่านพ่อท่านแม่ข้ารู้แล้วหากพวกท่านคิดว่าข้าช่วยท่านพี่ได้ข้าเตรียมตัวพร้อมแล้วชินยี่หนิงได้ยินก็ลากเขาเข้ามาใกล้พูดด้วยน้ำตาคลอเบ้าว่า แม้เนี่ย นะครับนะ อะไรแม้เนี่ยไม่ยอมให้เกิดอันตรายกับเจ้าจะไม่ให้เจ้าสละชีพเด็ดขาด ซือจือหลิงเนี่ยก็ถอนหายใจหลายปีมานี้ลูกคนรองมีปมในใจตลอดคิดว่าการกำเนิดของตนเพียงเพื่อช่วยพี่ชายที่ไม่เคยพบหน้าคนนั้นและตอนนี้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันเป็นไปตามที่พูดไม่ใช่หรือ เขาเองก็เงียบงันตัดสินใจได้ยากตัดเนื้อก้อนไหนก็เจ็บปวดทั้งนั้นจะสละชีวิตลูกคนรองได้อย่างไรต่างก็เป็นลูกของเขาทั้งคู่ตอนนี้สื่อจือหลิงเนี่ย เพียงนะพ่อธรรมดาคนหนึ่งเขาไม่อยากให้เกิดเหตุไม่คาดฝันอันตรายกับลูกแม้แต่คนเดียวท่านพ่อท่านแม่ข้าจะฟังคำท่านทุกอย่างอย่าให้ข้าเนี่ยทำอะไรข้าจะไม่ปฏิเสธข้าพร้อมช่วยท่านพี่ทุกเมื่อชินหาวพูดเสร็จก็หันหลังจากไปทันทีมองดูลูกคนโตหลับไหลไม่ได้สติจากนั้นก็มอง ลูกคนรองในที่เดินออกไปทั้งสองปวดใจจะทำอย่างไรกันแน่มันเป็นความทรมานอย่างหนึ่ง หากใช้กระดูกเซียนชิ้นนั้นมีความเป็นไปได้หกเจ็ด ส่วนที่จะช่วยหาวเอ๋อได้และชินหาวจะปลอดภัยเจ็ดส่วนอาจจะรอดชีวิตโดยไม่เป็นอะไรเลยเซอร์เจอริงพูดขึ้นหลังจากที่เงียบไปนาน แต่มันอันตรายเราอาจจะเสียลูกคนที่สองไปชินยี่หนิงพึมพำทำไมถึงมีตัวเลือกที่ยากเย็นเช่นนี้จิตใจของพวกเขาสับสนวุ่นวาย ไม่ว่าจะทางไหนก็ปล่อยวางไม่ได้ลูกคนโตจะตายแล้วหากยังไม่รีบตัดสินใจเขาจะอ่อนละโรยเนี่ยลงเรื่อยๆเพราะว่าใช้กระดูกเซียนของลูกชายคนรองไปแลกชีวิตของลูกชายคนโตทำเช่นนี้ก็อันตรายเช่นนี้ และชินหาวเนี่ยจะคิดอย่างไรยายสวรรค์โหดร้ายปานนี้ สื่อเจอหลิงเนี่ยแผ่เสียงน้ำตาของหยินยี่หนิงไหลเงียบๆใช้มือรูปไล้ใบหน้าของซือหาวที่ไม่ได้สติแล้วพร่ำบอกว่าแม่อยากช่วยเจ้าแต่ไม่อยากทำร้ายน้องชายเจ้าดวงตาเนี่ย คอนะครับนะแบบว่าคอยเนี่ยตกลง ต้องบอกดวงตะวันนะครับนะคอยเนี่ยตกลงทางตะวันตก ทั้งวันนี้พวกเขายังตัดสินใจไม่ได้เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ไม่เป็นผลดีต่อซือหาวและเขาอ่อนแรงลงเรื่อยๆค่ำคืนนี้ซือหาวเนี่ยใจ เต้นละสับตื่นจากการหลับไหลเริ่มตาขึ้นโดยพลันเห็นหญิงคนหนึ่งกำลังชี้หน้าผากของเขาเตรียมจะปิดชีพเขาทำไมเป็นเช่นนี้ใคร นะนะใจเขาเนี่ยกระตุกแม้จะรู้ว่าเขาจะต้องตาย แต่ไม่คิดว่าจะถูกคนฆ่าโดยไม่รู้ตัวแบบนี้เขาตะโกนหนึ่งเสียงคนธนูเลือดเนี่ยออกมาโจมตีมาเยือนยิ่งกว่านั้นเขาเนี่ยก้ำกลืนความเจ็บปวดหน้าอกส่องแสงกระดูกชั้นสูงแตกออกมาอีกชิ้นดังแกบระเบิดพานุภาพ ตูมกลิ่นอายยิ่งใหญ่พุ่งขึ้นหญิงคนนี้กรีดร้องพันก็แก่ชราเนี่ยสิ้นดีถูกอัคราสูงสุดกวาดเข้าอย่าง นะครับเข้าอย่างอย่างกลายเป็นหญิงชรายากจะขยับกายได้เสือหาพยายามฝืนร่างกายเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดหิ้วตัวนางขึ้นมาแล้วตะคอกถามว่าเจ้าทำแบบนี้ทำไมเกิดอะไรขึ้นหาวเออเสียงเรียกดังขึ้นมีคนกำลังมุ่งหน้าอย่างรวดเร็วสองสามีภรรยาตื่นตกใจพวกเขาเพิ่งออกไปไม่นานไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องราวขึ้น หุบระหว่างคิ้วของหญิงสาวปีแตกเลือดกระเด็น ไม่รู้ว่านางใช้วิธีใดจบชีวิตของตนเองเช่นนี้ซือหาวปล่อยมือยิ้มเย้ยเนี่ยเราพูดว่าแม้ข้าจะใกล้ตายแต่ประสาทสัมผัสสัญชาตญาณยังอยู่ไม่ทำให้น้ำเนี่ยของเสี่ยวซื่อผิดหวัง ห้องเต็มไปด้วยเงาคนมากมายในพิตาซือเจอหลิงกับภรรยาก็ตามมาทั้งยังมีคนกำลังเนี่ยอุทานเนี่ยตกใจ ชินหลานเนี่ย ไม่ใช่หรือลูกหลานของคนสำคัญลูกหลานคนสำคัญของตระกูลชินส่งยามาให้เจ้าด้วยความหวังดีเจ้าสังหารนางได้อย่างไรชายชราคนหนึ่งตวาดเสียงดัง ซือหาวเช็ดเลือดตรงมุมปากนอนลงบนเตียงโดยไม่ได้พูดอะไรแม้แต่นิด ลูกแม่เกิดอะไรขึ้น ชินยี่หนิงเนี่ยพุ่งตัวเข้ามาขวางชายชราคนนั้นเกิดอะไรขึ้นเขาฆ่าเนี่ยชินหลัง ทำไมเนี่ยเป็นแบบนี้ต่อให้ไม่พอใจตระกูลชินแต่ก็ไม่ควรอำมหิตเช่นนี้หญิงชราถือไม้เท้าคนหนึ่งพูดด้วยเสียงเงียบร่วงเกินตระกูลฉินครั้งแล้วครั้งเราคิดว่าพวกเราไม่กล้าแตะต้องเจ้าหรืออีกคนพูดด้วยเสียงเย็นท่านพ่อท่านแม่ส่งข้ากลับประเทศหินผาเถิดให้ข้าได้ตายอย่างสงบและมีเกียรติเถิดไม่ใช่ไม่รู้ตัวเช่นนี้ซือหาพูดอย่างสงบ เมื่อซือเจอหลิงกับภรรยาได้ฟังก็หน้าถอดสีทันใดลูกเอ๋ยทำให้เจ้าทุกข์เสียแล้วลูกกำลังโทษพ่อแม่หรือไม่ชินยี่หนิงลุกขึ้นในตาแดงก่ำจากนั้นก็จ้องมองคนเหล่านั้นอย่างโกรธเกรี้ยว พวกเจ้าไสหัวออกไปให้หมดซือเจอหลิงเนี่ย โมโหเดือดดาล เตะหญิงบนพื้นน้ำนะคนนั้นเนี่ยลอยออกไปชนกับกรงหน้าต่างระเบิดกลางลานบ้านซือเจอหลิงกับภรรยาเข้าใจแล้วคนเหล่านี้ไม่ได้ นะคนเหล่านี้ได้ยินข่าวเนี่ยเป็นแน่เกรงว่ากระดูกเซียนจะถูกปลูกถ่ายในกายซือหาวจึงคิดจะปิดชีพของเขาก่อน ซือนะครับเจอหลิงเจ้าหมายความว่าอย่างไรชายชราคนหนึ่งกล่าวได้ใบหน้าไม่สง ไม่สบอารมณ์ว่าลูกคนโตเจ้าสังหารหลานคนสำคัญของตระกูลเจ้ายังตวาดใส่ข้าหรือออกไปให้หมดซือเจอหลิงตะคอกเสียงดังเขาเนี่ยจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าเกิดอะไรหากไม่ใช่ประสาทสัมผัสของซือหาวยังอยู่ตกใจเนี่ยตื่นขึ้นมาคงถูก สังหารให้ตายอยู่ที่นี่โดยไม่รู้ตัวแล้วซือเจอหลิงเจ้าเนี่ยอย่าทำเกินไปลูกชายเจ้าฆ่าหลานของตระกูลเจ้าไม่ลงโทษก็แล้วไปแต่ยังพูดเช่นนี้ทำเกินไปแล้วหญิงชราผู้ถือไม้พร้าวพูดด้วยสีหน้าทะลึงถึงใส่หัวไปซือเจอหลิงโมโหเดือดดาลลูกชายคนโตเขาใกล้ บั้นปลายชีวิตจวนจะสิ้นใจ แต่ยังมีคนพุ่งเป้าและใส่ร้ายสุดท้ายยังถูกแว้งกัดไฟโทสะสุมเต็มทรวง หอกทองคำด้ามหนึ่งเนี่ยปรากฏขึ้นในมือของเขาดังชิงกำแน่นจนเสีย จนเส้นเลือดเนี่ย ทั้งสองมือปูดโปนตอนนี้เนี่ยไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วเขาพร้อมสู้ทุกเมื่อเจ้าคิดจะใช้กำลังหรือชายชราเนี่ยหลายคนหน้าดำคล้ำแดงมีสองคนก้าวมาประชิดอย่างตาต่อตาฟันต่อฟัง ฟันต่อฟันใส่หัวไปให้หมดพวกเจ้าออกไปชินยี่หนิงก็พิโรธแล้วใบหน้าบูดบึ้งทะลึงตาจนกลมกว้าง ชี้หน้าตะวาทุกคนว่าหากข่าวเอ๋อได้รับอันตรายเพียงปลายเส้นขน ขาวมาตะบนโลกใบนี้อย่าอยู่เลย สีหน้าคนเหล่านี้เย็นละเยือก แม้เนี่ยจะโกรธกริ้วในใจแต่กลับสะกดกันเพราะฐานะฉินยี่หนิงไม่ธรรมดาและตอนนี้ครอบครัวนางมีชัยบนสวรรค์กุมอำนาจทุกอย่างนอกจากนี้ฉินหาวที่ปลูกถ่ายกระดูกเซียนเป็นลูกของนางจะไต่ขึ้นตำแหน่งสูงส่งในวันหน้าแน่นอน ห้องเงียบสงัดคนเหล่านั้นถอยออกไปแล้วโคมไฟสำริดแขวนอยู่เปลวไฟเนี่ยวูบไหว เมื่อสรัวเนี่ยอย่างมาก ซือหาวหมดสติค่ะทุกทุกครั้งเนี่ยเขาจะตื่นเพียงชั่วขณะสาหัสขึ้นทุกทีซือเจอหลิงเนี่ยเงียบอยู่ข้างเตียงแรดูกดดันนักจะทำอย่างไรดีเวลาเหลือไม่มากชักช้าไม่ได้แล้วเวลาผ่านไปร่างกายซือหาวก็จะอ่อนแรงลงเรื่อยๆพลังชีวิตลดลงทุกวินาที เลือดของเสียงเนี่ยของซือเจอหลิงแหบผ้าเจ็บปวดอย่างยิ่งในตาแดงก่ำจู่ๆเขาก็รู้ขึ้นโดยพลันเจ้าจะทำอะไรไปควักกระดูกของลูกคนของลูกหรือเขาจะคิดอย่างไรและเขาอาจจะตายใช้ชีวิตของเขาแลกชีวิตของพี่ชายหรือชินยี่หนิงถามด้วยน้ำตา จะนิ่งดูดายปล่อยให้หาวเอ๋อตายหรือทุกวินาทีผ่านไปเขาจะอ่อนแรงลงไปน้อยลงไปเนี่ยไม่น้อยยื้อมาทั้งวันแล้วสื่อเจอริงทุกทมทอดมองนอกหน้าต่างฟ้ายามราตรีเนี่ยเมื่อสลัวแสงดาวมนมองเมฆดำลอยผ่านไปทำให้หนักอึ้งเนี่ยยิ่งกว่าเดิม แสงเทียนเนี่ยเมื่อสลัวสื่อหาวเนี่ยบนเตียงไร้สีเลือด หน้าไร้สีเลือดสองตาปิดสนิทร่างกายแย่ลงทุกที สื่อเจอริงกำหมัดแน่นพางพูดว่าไม่ได้จะต้องช่วยหาวเอ๋อให้ได้เรารู้สึกผิดต่อลูกที่ไม่อยู่กับเขาในตอนนั้นลูกเด็กขนาดนั้นเผชิญหน้ากับเหตุน้องเรื่องในจวนหวูหวังเนี่ยเพียงลำพัง อ่อนละโรยเจียนตายต่อมาเรายังปล่อยลูกไว้ที่หมู่บ้านหินผาไม่เคยทำหน้าที่ได้ดีเลยไม่เคยดูแลลูกหลายปีมานี้ผลสำเร็จที่เขาได้ล้วนได้มาเพราะความพยายามของตนก้าวออกจากหมู่บ้านหินผาเพียงลำพังตั้งแต่เด็กประจันหน้ากับสัตว์ประหลาดนานาและศัตรูหลากหลายรูปแบบในดินแดนรกร้าง ต่อสู้เรื่อยมาจนจะ พุ่งทะยานในที่สุด เซอร์เจอริงหายใจเครื่องใหญ่แล้วพูดว่าลูกเราดูเหมือนจะรุ่งโรจน์แต่ข้างในผ่านความลำบากยากเข็ญมามากมายเท่าใดนั่นเกิดจากความเนี่ย นะบากบั่นของเขาและเราทำอะไรบ้างไม่เคยปกป้องลูกเลยไม่เคยทำหน้าที่ของพ่อแม่และไม่เคยทำอะไรเพื่อลูกเลยเชนยี่หนิงนั่งร้องไห้หน้าเตียงพางจับมือซือหาวและรูปเนี่ยเบาๆ มองดูเขาร่อแร่เจียนตายอ่อนแรงลงเรื่อยๆก็รู้สึกทุกข์ใจ ลูกคนโตไม่เคยเนี่ย เกลียดชังพวกเขาบุกเข้าตระกูลฉินเพียงลำพังเพื่อช่วยพวกเขาให้หลุดพ้นต่อสู้กับเขามาตาหนึ่งในสำนักยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างไม่คิดชีวิตเชนยี่หนิงพูดด้วยเสียงสั่นเครือควรทำอย่างไรกันแน่หาวเอ๋อเคราะห์ร้ายนะครั้งนี้ไม่มีวิธีอื่นจริงๆหรือควักกระดูกของลูกชายในอีกคนก็เสี่ยงชีวิตเช่นกันโหดร้ายยิ่งหนัก เราเคยเสียหาวเอ๋อไปหนหนึ่งแล้วครั้งที่แล้วไม่ได้ปกป้องเขาให้ดีไม่ได้ทำหน้าที่พ่อแม่ครั้งนี้จะปล่อยเขาราโรคโดยที่ไม่ทำอะไรเลยหรือข้าคงรู้สึกผิดและไม่เป็นสุขชั่วชีวิตสื่อเจอริงในตาแดงก่ำยิ่งขึ้นแต่ว่าเจ้าคิดถึงลูกคนเนี่ยลูกอีกคนไหมมันไม่ยุติธรรมและทารุณเขามากเพียงใดชินยี่หนิงกล่าวไม่ สนแล้วชินหาวเนี่ยจะมีปมในใจก็เถิด ช่วยหาวเอ๋อสำคัญกว่ามิเช่นนั้นเขาจะใกล้ตายแล้วใหญ่ สื่อเจอหลิงจะไม่รู้ผลที่ตามมาภายหลังท่านพ่อจะควักกระดูกของข้าหรือประตูห้องถูกผลักออกชินหาวเนี่ยปรากฏด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง แววตาเนี่ยรุ่มลึกยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ตรงหน้าสื่อเจอหลิงอ้าปากยังพูดไม่ออกได้ท่านพ่อท่านแม่หากพวกท่านคิดว่าทำเช่นนี้จะช่วยชีวิตท่านพี่ได้เช่นนั้นก็กำกระดูกข้าไปเถิดชินหาวกล่าวลูกแม่เจ้า อย่าคิดมากไปในใจของท่านพ่อแม่เจ้ากับพี่ชายสำคัญทั้งคู่ไม่ยอมเสียเจ้าไปเด็ดขาดชินยี่หนิงพูดพลางน้ำตาไหลราชันสงครามอองหมิงราชันผิงจากประเทศถิ่นผามาเยือนโปรดเปิดประตู ในตอนนี้เองเสียงก็ดังสะเทือนเนี่ยฟ้าแว่วเข้ามาในเขาอมตะเห็นได้ชัดว่าผู้มาเยือนเป็นมือดีขั้นผู้สูงศักดิ์ก่อให้เกิดขึ้นลูกใหญ่ มีคนจากประเทศหินผาเนี่ยมาเยือนมีผู้สูงศักดิ์ถึงสามท่านมีคนรายงานคนมากมายในเขาอมตะตกใจในยุคสมัยที่ไร้เทพเจ้าก็พบผู้สูงศักดิ์ได้ยากอย่างมากแต่กลับมีผู้สูงศักดิ์ถึงสามท่านในประเทศหินผาช่างน่าตะลึงพึงเพลิดราชันจากประเทศหินผามาเยือนมาเพื่อต่อกรกับเราหรือหญิงชราถือไม้เท้าใบหน้าทะลึงถึงรู้สึกไม่ชอบมาพากล อองหมิงราชันสงครามเผิงจิ้วยืนเรียงกันหน้าประตูด้านหลังพวกเขายังมีผู้กล้ามากมายล้วนเป็นขุนนางสวมชุดเกราะส่องแสงแวววับแต่ละคนประคองตลับไม้ที่มียาล้ำค่าอยู่ข้างในราชัน เฟิงเนี่ยที่ว่าก็คือเฟิงจิ้ว คือนะซือหาวเนี่ยเป็นผู้แต่งตั้งเองราชันทุกท่านเชิญเข้ามาได้สุดท้ายตระกูลฉินก็เปิดประตูเชิญพวกเขาเข้ามาคาดว่าคงมาเพราะซือหาวคงไม่เกิดสงครามแต่ชาวเขามาตาอกสั่นขวัญแขวนอย่างยิ่งผู้สูงศักดิ์สามทั้งสามนำทัพมาสะพายเนี่ยศาสตราวุธเทพเจ้านี่เป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงหากอารวาสผลที่ตามมาจะยากคาดเดาและด้านหลังพวกเขาไม่ได้มีทหารเพียงคนเดียวทุกคนล้วนเป็นขุนนางผู้กล้ากลุ่มหนึ่งโผล่มาพร้อมกันเช่นนี้สามารถทำลายสำนักใหญ่ให้ราบเป็นหน้ากองได้อย่างสิ้นเชิงหลังเกิดเรื่องกับซือหาวราชาสงครามกับเผิงจิ้วต่างก็พยายามทุกหะทุกทางเพื่อรวบรวมตำรับยาโบราณนานาชนิดเอ่ยขอยาครอบจักรวาลกับสำนักใหญ่โดยไม่คำนึงถึงข้อแลกเปลี่ยนใดขอเพียงรักษาซือหาวได้แลกด้วยอะไรก็ยอมตอนนี้พวกเขาเนี่ยมาพร้อมกับยาอายุวัฒนะจำนวนมหาศาลแม้กระทั่งว่าได้ยาครอบจักรวาลมาเพื่อช่วยชีวิตซือหาว ต้องรู้ว่ายาครอบจักรวาลบนโลกมีน้อยเหลือเกินมีเพียงเขาเทพเจ้าบรรพกาลรวมถึงผู้สืบทอดเขาอมตะ นะครับผู้สืบทอดอมตะเยี่ยงสำนักตะวันตกที่มีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นจะเห็นได้ว่าพวกเผิงจิ้วต้องทุ่มเทอย่างใหญ่หลวงปานใดจึงจะได้ต้นนี้มาส่วนยาวิเศษอื่นๆมีมากมายเหลือขนาดนับกองเป็นภูเขาราวกับไม่ใช่ยาแต่เหมือนเสบียงอาหารกองใหญ่ฟาบาท องค์จักรพรรดิเมื่อเราราชันเห็นใบหน้าซีดเซียวเซียวของซือหาวเนี่ยต่างก็เสียงสั่นเครือน้ำตาแทบจะไหลออกมานี่ยังเนี่ยใช่เสี่ยวซื่อผู้มีพานุภาพสะเทือนโลกาอีกหรือไม่ เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลปานเครื่องรายคามแตกร้าวพร้อมจะแตกสลายทุกเมื่อไร้สีเลือดเมื่อเทียบกับท่าทางองค์อาจที่ทรงพลังปกครองไพฟ้าในวันวานแล้วมันแตกต่างเนี่ยกันอย่างมากเหลือเกิน หลังจากนั้นครั้งนั้นเนี่ยซือหาวกับเขาเข้าไปในวังหลวงโดยไม่คิดชีวิต เพื่อช่วยเหลือชิงเฟิงกับราชันทั้งหลายทำให้พวกเขารอดชีวิตและหลังจากนั้นเขาก็กลับเปิดศึกกับเทพเจ้าไม่หยุดจนตกอยู่ในสภาพนี้ฝ่าบาทพระองค์ต้องอดทนให้ได้ราชันคนหนึ่งกล่าว ในห้องเนี่ยอัดแน่นด้วยผู้คนล้วนเป็นขุนนางจากประเทศหินผาแต่เนี่ยซือหาวกับหลับตาพริบยังคงหลับไหลไม่ได้สติเอาถ้วยมาละลายยาครอบจักรวาลครึ่งต้น ราชันสงครามกล่าวนอกจากยาครอบจักรวาลแล้วพวกเขายังได้ยาอายุวัฒนะมาครึ่งต้นเป็นยาเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มีสรรพคุณวิเศษไม่นานคนของตระกูลฉินก็ส่งถ้วยหยกมามันกระจายไอวิเศษส่องแสงริบระยับราชันสงครามรินยา วิเศษลงไปในบางส่วนหมายละลายยาอายุวัฒนะต้นนี้เพื่อให้ซือหาวเนี่ยดื่มลงไปมันสามารถยื้อเวลาเพิ่มพลังชีวิตได้เฮ้ยไม่สิมีพลังงานบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวในถ้วยราชาสงครามเอง ก็ศึกษาวิชารักษาอย่างลึกซึ้งมิฉะนั้นเขาคงไม่ผสมยาเนี่ยด้วยตนเองเขารีบเทยาวิเศษออกจากถ้วยในอย่างรวดเร็วตึงมันเนี่ยกาอากาศแล้ววิเคราะห์อย่างจริงจังสุดท้ายก็พิโรธเนี่ย โดยผ่านใครส่งถ้วยนี้มาอยากตายหรือเขาแสดงสีหน้าโกรธขึ้นในตาแววโรดหากเป็นผู้สูงศักดิ์ทั่วไปจะมองไม่ออกหากไม่ใช่เพราะราชาสงครามรอบคอบเคย เห็นในอดีตคงไม่รู้ว่ามันผิดปกติดูเหมือนถ้วยวิเศษแต่ที่จริงแล้วมันเป็นถ้วยเคราะห์ร้ายสลักอักขระสาปแช่งหากใช้มันเรื่อยๆจะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยอย่างใหญ่หลวง เมื่อราชาสงครามพูดจบเราราชันจากประเทศหินผาต่างสะบัด บันดาลโทสะเจ้ามานี่เผิงจิ้วยื่นมือใหญ่เนี่ยออกไปคว้าหมับเข้าที่คอของผู้ที่ส่งยามาและหิ้วขึ้นคนคนนี้ตาเหลือกหมดสติตายไปทันที เราราชันไม่พูดจาสำรวจความทรงจำของเขาแต่นี่เป็นแค่ข้ารับใช้ หารู้เรื่องราวเนี่ยแต่กลับพบเรื่องอื่นเข้าโดยบังเอิญอะไรกันก่อนหน้านี้มีคนจะปลงพระชนจักรพรรดิถูกฟาบาททำให้กำจัดตนเองกำจัดได้ตนเองหรืออองหมิงลุกขึ้นอย่างโกรธเกรี้ยวทันที ตระกูลฉินพวกเจ้าอยากตายหรือ อยากให้ตระกูลเนี่ยพินาศย่อยยับหรือราชันเนี่ยสงครามตะโกนรั่นเสียงเนี่ยกระจายออกไปสะเทือนจนตำหนักสั่นไหวผู้ใดจองหองเช่นนี้มาเขามาตายยังกล้าพยองเช่นนี้มีเสียงแว่วมาแต่ไกลชายชรากลุ่มหนึ่งปรากฏพวกเจ้าทำร้ายองค์จักรพรรดิของเรายังเสแสร้งแกล้งทำอยากตายหรือขุนนางที่ถือว่ายังหนุ่มคนหนึ่งตวาดเสียงดังตระกูลข้าหวังดีอยากช่วยเสี่ยวซื่อพวกเจ้าไม่คิดตอบแทนแต่ยังรบหลู่เช่นนี้หมายความว่าอย่างไรหญิงชราถือไม้เท้าพูดด้วยสีหน้าบูดบึ้งช่วยเหลือบ้าอะไรเฟิงจิ้วโกรั่นลงมือทันทีพูดว่าเจ้าวางท่าใหญ่โตเรียกจักรพรรดิของเราว่าเสี่ยวซื่อข้า ก็รู้แล้วว่าใจของเจ้าเป็นอย่างไรเขาเศษกรงเล็บเนี่ยพญานกออกมา มันเป็นสีทองคมกริบใหญ่โตมโหฬารปกคลุมที่นี่ทันทีเจ้ากล้าเห็นได้ชัดว่าสถานะของนางไม่ธรรมดากวัดแกว่งไม้เท้ามันเป็นอาวุธล้ำค่าเตรียมจะตอบโต้ทำไมข้าจะไม่กล้าราชัน เฟิงเนี่ยตะโกนลั่นกรงเล็บเนี่ยสีทองยื่นออกมาตะปบใส่ไม้เท้าเนี่ยจนหักจับตัวนางขึ้นมาราวกับหิ้วลูกไก่ทำให้แทบจะหมดลมหายใจ บังอาจพลังอำนาจใหญ่หลวงสาซัดผู้สูงศักดิ์ตระกูลฉินลงมือเจ้าต่างหากที่บังอาจอองหมิงเนี่ยลงมือสะเทือนเขาให้ถอยออกไป เขามาตะพวกเจ้าเนี่ยกล้าใส่ร้ายชนิและไม่ใช่ครั้งแรกจักรพรรดิของเราทำอะไรกันแน่อยากพินาศย่อยยับหรือราชาสงครามในแข็งก้าวยิ่งกว่าคำรามเนี่ยเสียงดังสะเทือนทั่วเขาอมตะซือจือริงกับภรรยายืนเฝ้าข้างเตียงซือหาวไม่ห้ามปรามแต่อย่างใดพวกเขาก็พิโรธแล้วไม่คิดเลยว่าคนเหล่านี้จะมีเร่ห์กลไม่จบไม่สิ้นบังอาจทำเช่นนี้กำราม นะครับนะกำเริบสืบสารนักเจ้ากล้าเปล่าประกาศจะทำลายเขามาตะผู้สูงศักดิ์ตระกูลชินพูดอย่างมีน้ำโหกำจัดพวกเจ้า แล้วอย่างไรประเทศหินผาเนี่ยกลัวพวกเจ้าหรือปองร้ายองค์จักรพรรดิ ตระกูลข้ากวาดล้างที่นี่ให้ราบก็ไม่เป็นปัญหาราชาสงครามพูดด้วยเสียงเย็นขณะเดียวกันอองหมิงราชันเฟิงต่างก็ก้าวเข้ามาไม่พูดไม่จาทักษะตาวุธเทพเจ้าออกมาจากหลังพร้อมจะระเบิดการโจมตีได้รุนแรงทุกเมื่อ ชาวขามาตะ ประวันพันขึงนี่เป็นถึงสามคู่สูงศักดิ์เป็นพลังการต่อสู้ขั้นสุดยอดของโลกใบนี้สามารถขุดลากถอนโคนสำนักใหญ่ได้ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าของครับ